ลงรูปเบิร์ธเดย์ โฟร์ ศกลรัตน์ลงรูปเบิร์ธเดย์อาร์มวีรยุทธ์แถมแต่งฮาโลวีนหลอนเป็นคู่พร้อมแคปชั่นชวนคิด จะรักหรือจะหลอกงานนี้เพื่อนแซวสนั่นทั้งวงการ แม้จะอยู่ในสถานะโสดสวยอยู่พักใหญ่แต่สาวโฟร์ ศกลรัตน์ก็มีข่าวจิ้นกับคนนั้นคนนี้อยู่เป็นระยะ โดยเฉพาะกับหนุ่มหล่อละมุนอย่างอาร์มวีรยุทธ์นักแสดงในสังกัด ซึ่งคนนี้จิ้นแรง feel แฟนสุดจนคนเอ๊ะว่าจะใช่ตัวจริงหรือยังนะ ล่าสุด 30 ตุลาคม 2566 สาวโฟร์ก็ลงภาพ happy birthday อาร์มวีรยุทธ์ที่ไปปาร์ตี้วันเกิดร่วมกันกับสาวๆเกาหลีเบอรี่ด้วยก่อนที่จะแต่งหลอนรับวันฮาโลวีนปีนี้แบบแพ็คคู่โดยมาในธีม Addams Family พร้อมติดแคปชั่นว่าจะรักหรือจะหลอกทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันแบบต่อเนื่อง โดยมีคอมเมนต์เข้ามาแซวทั้งคู่จำนวนมาก ทั้งเพื่อนดาราในวงการบันเทิง และแฟนคลับที่ยิงคำถามตรงๆเลยว่า แบบนี้เรียกแฟนได้หรือยัง นอกจากนี้โมมีนาเพื่อนสนิทสาวโฟยังมาคอมเมนต์ว่า เพื่อนกำลังจะหายไปอีกและจบ ซึ่งทางโมมีนาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเวลาที่โฟมีแฟนก็มักจะติดแฟนและไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนั่นเอง มุยยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเปิดตัวได้หรือยังและทั้งคู่โฟอาร์มอยู่ในสถานะไหนกันแน่ก็ต้องรอฟังจากปากทั้งคู่กันเอาเองแต่ที่แน่ๆแค่นี้ก็ทำเอาหลายคนฟินกระจายแล้วจ้า